สวัสดีครับทุกคน วันนี้มากับความมืดนะ ดูสิ นี่ มาหาเห็ดเหมือนเดิม ก็เพิ่งมาถึง แต่ก็เห็ดเริ่มออกเยอะแล้วครับ แถวบ้าน ป่าเดิมที่มาหาประจำ ดูสิ เห็นไหม ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันเนาะ โอ้ย นี่ ไม่เอาดีกว่า ไม่สวยวันนี้ วันนี้จะคัดงามๆ งามๆ ไปหากันเลย เจอดอกใหญ่ๆ หนึ่งดอกครับ เห็ดฝน เห็ดหลังฝนเนาะ มันก็จะเละๆ หน่อย <laughs> หมายถึงหน้าเลอะนะครับ โอ้ย ฟ้าเริ่มสว่างแล้วครับ โอ้ย ดอกจีๆ เต็มเลย นี่ สองดอกนี่ สามดอก ตรงนี้อีกสี่ดอก เอ้า ร่วง เออ ก็เอาแค่จีๆ อ่ะ ไม่ได้เอาเยอะ เห็ดสีเหลืองออกเยอะเลยครับ เยอะจนไม่เอาแล้ว เดี๋ยวมันไม่อร่อย มันต้องผสมกันเยอะๆ มันต้องเห็ดหลากหลายมันถึงจะแซ่บ อันนี้ดิ เห็ดเหลืองหรือเปล่า ไม่ใช่ เห็ดเหลืองเราก็เอา นี่ หน้าเลอะหมดเลย เจอสีแดงแล้ว เลอะหน่อย โอ้ย อยากจะเจองามแท้ เจอจุ่มๆ เห็ดหน้าวัว จุ่มงามๆ เลย ตัดขาก่อน งามๆ ว้าย เจอเห็ดปวกใหญ่อีกแล้ว โอ้โห ขาแข็งปักเลย เห็ดปวกฟานนะครับ ใหญ่เบ้อเร่อเท่อ ไม่ใช่ โอ้ย ตรงนี้สองดอก สอง นี่ดอกหนึ่ง อีกสามแล้ว นี่ ดอกเบ้อเร่อเลย สองดอก งามงาม ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง งามงาม เดี๋ยวนะ เห็นข้างหน้าแวบๆ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ ได้แต่เปลือก โอเค ดอกใหญ่ ดอกใหญ่จังเลย อันนี้ก็ใหญ่ อยู่ใกล้ๆ กันนะครับ วันนี้เห็ดออกเยอะเลย สอง สามดอก นี่ก็แทบไม่เหลือละ โดนกิน ก็ยังงามๆ อยู่เนาะ เจอหน้าแหล่มาแล้ว หน้าแหล่ดอกงามๆ ทุกคนครับ ระโงกขาวดอกเท่ากระด้ง โอ้ ดูสิ แมด อะไรจะใหญ่ขนาดนี้ ดูฝ่ามือนะ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก โอเค เดี๋ยวหักขานะ ว้าย มันใหญ่ ดูดอกนี้สิ ได้ขายาวหน่อย โอ้โห โอ้ย มีหนอนอยู่ข้างใน ใหญ่มาก ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ เจอหนึ่งไข่ อ้าว ไม่เป็นไร ได้แค่นี้ก็อ้าว สองดอกใหญ่ๆ ดอกนี้สวย สีแดงๆ ก็มีไข่ระโงกไข่หนึ่ง นี่ ระโงกขาว ทุกคนครับ เห็ดสีเหลืองขึ้นเต็มไปหมดเลย <laughs> ขึ้นจนขี้เกียจเก็บดูสิ เต็มไปหมดเลย ทำไมไม่เป็นสีแดงนะ เป็นสีแดงเป็นเห็ดระโงกนะ โอ้โห ขึ้นอยู่ตามกอพงกอไผ่ ดูสิ มองไปเห็นเหลืองๆเต็มเลยอะ สองดอก งามๆ มือเลอะหมดแล้วครับทุกคน ระโงกเหลืองดอกหนึ่ง โอ้ย เหนื่อย พักเมื่อยกันทุกคน วันนี้ได้หลายเลย เกือบแล้วเนาะ อีกหน่อยนึง โอเค เอ้ย เหลือบขึ้นมาเห็น หนึ่งดอก พักกินน้ำก่อนครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อ สักครู่ ตรงนี้อีก อึ๊บ นี่ ดอกสวยๆ ทุกคนดู แทบดูไม่ออกเลย มันกลืนกับเม็ดไอ้นี่มากเลย ไหล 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 ไอเห็ดนี่มันชอบออกเป็นหมู่นะครับ เห็ดหน้าวัว แต่ที่นี่เขาเรียกเห็ดข้อ อีกสองดอก นี่ สามดอกงามๆ งามแท้งามว่า อ้าว ขาเลยนิดหน่อย นี่ เยอะละ ทุกคนครับ นี่แหละผลงาน เต็มตะกร้าเลย
อัดยัดเลย
วาย หนัก ตอนนี้มีแต่ดอกแน่นๆ ไม่รู้หนักขี้ดินหรือหนักเห็ด <laughs> ตอนนี้ลงมาแล้วครับ เตรียมจะกลับแล้ว นี่ บรรยากาศกำลังดี เริ่มร้อนนิดหน่อย โอเค ลงแล้ว อ้าย คุณแม่เห็ด
ตาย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 
<laughs> ดีนะเห็ดไม่คว่ำ
เกือบคว่ำแล้วล่ะ
ไป คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ไปแล้ว